นี่ถักสูงๆขึ้นแบบนี้แหละนี่ ติดโบสีแชมพูนี่ เป็นกฎของโรงเรียนเพิ่นนี่แหละจ้ะ ประมาณนี้แหละ เรียบเรียบร้อยเลยของโรงเรียนเข้าเจ้าเนาะก็จะเป็นสีชมพูสีเดียวเท่านั้น ติดโบให้เรียบร้อย ติดโบให้เรียบร้อยแล้วก็นี่เสร็จแล้วพี่น้องจ้าเดี๋ยว พองพันก็ขอ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปเดี๋ยวจะได้เลิกทุกโปรไฟล์คือเก่าเรียนส่วนพองพันก็ไปเขางานเขาการคือเก่านั่นแหละพี่น้องจ้า ต่างคนต่างหน้าที่เนาะทำหน้าที่ให้ครบจ้ะเพิ่นก็ฮู้หน้าที่ของเพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็ว่าหน้าที่ของเพิ่นคือตัดพี่น้องจ้ะดูแลบ่ให้มีเหานั่นล่ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ทำไป หน้าที่ของแม่ตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำกับข้าวกับปลาก็มานั่นแหละวันมือเว้นมือแล้วพี่น้องจ๋าวันเว้นวันเนาะสระผมเขา นางก็รักผมของนางเนาะบ่อยากนอนดึกแน่เนาะก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า นอนดึกตื่นสายสวยเพิ่นก็ประมาณสองโมงนี่แหละพี่น้องแปดโมงเช้า สุขทำทุกงานให้มีความสุขคือวันล่ะพี่น้อง แนวใดดีแนวใดนี่เนาะ ความสุขเล็กๆของครอบครัวน้อยๆของเฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามากกับประมาณนี้ทุกของโรงเรียนเข้าเจ้าเนาะก็จะเป็นสีชมพูสีเดียวเท่านั้น ติดโบให้เรียบร้อย ติดโบให้เรียบร้อยแล้วก็นี่เสร็จแล้วพี่น้องจ้าได้จ้ะต้องถักเปียให้เรียบร้อย ถ้าว่าถักเปียอาจารย์เพิ่นก็สิว่าต้องถักให้เรียบร้อยอหย่างประมาณนี้เนาะพี่น้องจ้า ก็ถักให้นางสูงๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะยาวต้องรวบผมให้เรียบร้อย คุณครูเพิ่นก็บอกให้เรียบรวบให้เรียบร้อยผมนางก็ยาวอยู่พี่น้องจ้ะ ผมยาวก็ต้องถักเปียเนาะพี่น้องเนาะคันสิมัดซื่อๆก็บ่แต่งตัวให้นักเรียนเนี่ยความสุขพี่น้องจ้ะความสุขของ ความสุขของอันครอบครัวเนาะพี่น้องจ้ะก็จะประมาณนี้จ้ะแต่งแล้วค่ะ พอเพิ่นก็สิไปส่งลงแต่งตัวให้นักเรียนเนี่ยความสุขพี่น้องจ้ะความสุขของ ความสุขของอันครอบครัวเนาะพี่น้องจ้ะก็จะประมาณนี้จ้ะแต่งแล้วค่ะ พอเพิ่นก็สิไปส่งลงของโรงเรียนเข้าเจ้าเนาะก็จะเป็นสีชมพูสีเดียวเท่านั้น ติดโบให้เรียบร้อย ติดโบให้เรียบร้อยแล้วก็นี่เสร็จแล้วพี่น้องจ้าผมยาวต้องรวบผมให้เรียบร้อย คุณครูเพิ่นก็บอกให้เรียบรวบให้เรียบร้อยผมนางก็ยาวอยู่พี่น้องจ้า ผมยาวก็ต้องถักเปียเนาะพี่น้องเนาะคันสิมัดซื่อๆก็บ่เรียนว่าซั่นก็แม่นจ้ะพี่น้องหน้าที่ของเพิ่นก็คือเรียนนั่นล่ะ ก็ต่างคนต่างหน้าที่กันไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนของพันก็ทำงาน ส่วนนี้เพิ่นเรียนอยู่เพิ่นก็วันจันทร์ถึงศุกร์เนาะแต่งตัวให้นักเรียน ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็ตื่นสาย ตื่นสวยแหน่จักหน่อยจ้ะเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นก็สิตื่นสวยนอนมือเว้นมือแล้วพี่น้องจ๋าวันเว้นวันเนาะสระผมเขา นางก็รักผมของนางเนาะบ่อยากตัดพี่น้องจ๋าดูแลบ่ให้มีเหานั่นล่ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ทำไป หน้าที่ของแม่ตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำกับข้าวกับปลาก็มานั่นแหละเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย <coughs> โอ้ย I love you อีกแล้วของพันก็ได้ ความสุขเนาะ ความสุขของบ้านเราพี่น้องจ๋าก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ทำทุกอย่างให้มีความ แปดโมง สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนจ้ามื้อนี้เช้านี้ผ่องพรรณกะ มาแต่งตัวให้นักเรียนคือเก่าเหมือนเดิมถักเปียให้ลูกสาวไปโรงเรียนพี่น้องจ้า ผมแต่งตัวให้นักเรียนเนี่ยความสุขพี่น้องจ้าความสุขของ ความสุขของอันครอบครัวเนาะพี่น้องจ้าก็จะประมาณนี้จ้ะแต่งแล้วค่ะ พอเพิ่นก็สิไปส่งโรงเรียนส่วนผ่องพรรณก็ไปเข้างานเข้าการคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้า ต่างคนต่างหน้าที่เนาะทำหน้าที่ให้ครบจ้ะเพิ่นก็ฮู้หน้าที่ของเพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็ว่าหน้าที่ของเพิ่นคือเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนจ้ามื้อนี้เช้านี้ผ่องพรรณกะ มาแต่งตัวให้นักเรียนคือเก่าเหมือนเดิมถักเปียให้ลูกสาวไปโรงเรียนพี่น้องจ้า ผมเรียบร้อยแล้วก็สิถักสูงๆประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้ดู เห็นบ่เห็นนี่ถักสูงๆคือจังซี่แหละพี่น้องจ้าเพื่อที่ มันสิได้โปร่งดึกแน่เนาะก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องจ้านอนดึกตื่นสายสวยเพิ่นก็ประมาณสองโมงนี่แหละพี่น้องแปดโมงเช้า เรียนมาสั่นกับแม่นจ้ะพี่น้องหน้าที่ของเพิ่นก็คือเรียนนั่นล่ะ ก็ต่างคนต่างหน้าที่กันไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนของพันก็ทำงาน ส่วนนี้เพิ่นเรียนอยู่เพิ่นก็วันจันทร์ถึงศุกร์เนาะแต่งตัวให้นักเรียน ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็ตื่นสาย ตื่นสวยแหน่จักหน่อยจ้ะเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นก็สิตื่นสวยนอนดึกแน่เนาะก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องจ้ะ นอนดึกตื่นสายสวยเพิ่นก็ประมาณสองโมงนี่แหละพี่น้องแปดโมงเช้า แล้ว ผ่องพรรณก็ขอ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปเราจะได้เลิกทุกโปรไฟล์คือเก่ามันดึกแน่เนาะก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องจ้ะ นอนดึกตื่นสายสวยเพิ่นก็ประมาณสองโมงนี่แหละพี่น้องแปดโมงเช้า เรียบร้อยแล้วก็สิถักสูงๆประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้ดู เห็นบ่เห็นนี่ถักสูงๆคือจังซี่แหละพี่น้องจ้าเพื่อที่ มันสิได้โปรเรียบร้อยแล้วก็สิถักสูงๆประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้ดู เห็นบ่เห็นนี่ถักสูงๆคือจังซี่แหละพี่น้องจ้าเพื่อที่ มันสิได้โปรสิเรียนช่วงเพิ่นเฮ็ดงานได้เพิ่นก็สิเฮ็ดงานเพิ่นว่า <laughs> ความคิดของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่งตัวให้นักเรียนเนี่ยความสุขพี่น้องจ้าความสุขของ ความสุขของอันครอบครัวเนาะพี่น้องจ้าก็จะประมาณนี้จ้ะแต่งแล้วค่ะ พอเพิ่นก็สิไปส่งลงแล้ว ผ่องพรรณก็ขอ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปเราจะได้เลิกทุกโปรไฟล์คือเก่าสุขทำทุกงานให้มีความสุขคือวันล่ะพี่น้อง แนวใดดีแนวใดนี่เนาะ ความสุขเล็กๆของครอบครัวน้อยๆของเฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามากก็ประมาณนี้ทุกสิเรียนช่วงเพิ่นเฮ็ดงานได้เพิ่นก็สิเฮ็ดงานเพิ่นว่า <laughs> ความคิดของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะฝึกทำทุกงานให้มีความสุขคือวันล่ะพี่น้อง แนวใดดีแนวใดนี่เนาะ ความสุขเล็กๆของครอบครัวน้อยๆของเฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามากก็ประมาณนี้ทุกแล้วผ่องพรรณก็ขอ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปเราจะได้เลิกทุกโปรไฟล์คือเก่ายาวต้องรวบผมให้เรียบร้อยคุณครูเพิ่นก็บอกให้เรียบรวบให้เรียบร้อยผมนั่งก็ยาวอยู่พี่น้องจ้า ผมยาวก็ต้องถักเปียเนาะพี่น้องเนาะคันสิมัดซื่อๆก็บ่เรียนว่าซั่นก็แม่นจ้ะพี่น้องหน้าที่ของเพิ่นก็คือเรียนนั่นล่ะ ก็ต่างคนต่างหน้าที่กันไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนของพันก็ทำงาน ส่วนนี้เพิ่นเรียนอยู่เพิ่นก็สุขทำทุกงานให้มีความสุขคือว่าล่ะพี่น้อง แนวใดดีแนวใดนี่เนาะความสุขเล็กๆของครอบครัวน้อยๆของเฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามากกับประมาณนี้ทุกเช้าก็สิตื่นนี่ติดโบให้ก่อนพี่น้องจ้ะโบโรงเรียนเพิ่นก็ต้องเป็นโบสีแชมพูพอเด้ สีชมพูอองตองพอละพี่น้องจ้ะสีอื่นบ่ได้จ้ะเป็นกฎระเบียบของโรงเรียนเขาเจ้าเนาะก็จะเป็นสีชมพูสีเดียวเท่านั้น ติดโบให้เรียบร้อย ติดโบให้เรียบร้อยแล้วก็นี่เสร็จแล้วพี่น้องจ้ะวันมือเว้นมือแล้วพี่น้องจ้ะวันเว้นวันเนาะสระผมเขา นางก็รักผมของนางเนาะบ่อยาก ถ้าใครสูงเพราะว่ามันร้อนอากาศมันร้อนเนาะจะเนาะนางก็เป็นคนขี้ร้อนพร้อมพี่น้องจ๋า แต่ก็อยากไว้ผมยาว ก็นางก็ สระผมสิเรียนช่วงเพิ่นเฮ็ดงานได้เพิ่นก็สิเฮ็ดงานเพิ่นว่า <laughs> ความคิดของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะแต่งตัวให้นักเรียน ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็ตื่นสาย ตื่นสวยแหน่จักหน่อยจ้ะเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นก็สิตื่นสวยนอนเรียนว่าซั่นก็แม่นจ้ะพี่น้องหน้าที่ของเพิ่นก็คือเรียนนั่นล่ะ ก็ต่างคนต่างหน้าที่กันไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนของพันก็ทำงาน ส่วนนี้เพิ่นเรียนอยู่เพิ่นก็เรียนส่วนของพันก็ไปเข้างานเข้าการคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้ะ ต่างคนต่างหน้าที่เนาะทำหน้าที่ให้ครบจ้ะเพิ่นก็ฮู้หน้าที่ของเพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็ว่าหน้าที่ของเพิ่นคือ แปดโมง <coughs> โอ้ย I love you อีกแล้วของพันก็ได้ ความสุขเนาะ ความสุขของบ้านเราพี่น้องจ้าก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ทำทุกอย่างให้มีความ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนจ้ามื้อนี้เช้านี้ของพันกะ มาแต่งตัวให้นักเรียนคือเก่าเหมือนเดิมถักเปียให้ลูกสาวไปโรงเรียนพี่น้องจ้า ผมเรียนว่าซั่นก็แม่นจ้ะพี่น้องหน้าที่ของเพิ่นก็คือเรียนนั่นล่ะ ก็ต่างคนต่างหน้าที่กันไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนของพันก็ทำงาน ส่วนนี้เพิ่นเรียนอยู่เพิ่นก็เรียนว่าซั่นก็แม่นจ้ะพี่น้องหน้าที่ของเพิ่นก็คือเรียนนั่นล่ะ ก็ต่างคนต่างหน้าที่กันไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนของพันก็ทำงาน ส่วนนี้เพิ่นเรียนอยู่เพิ่นก็สิเรียนช่วงเพิ่นเฮ็ดงานได้เพิ่นก็สิเฮ็ดงานเพิ่นว่า <laughs> ความคิดของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะแต่งตัวให้นักเรียน ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็ตื่นสาย ตื่นสวยแหน่จักหน่อยจ้ะเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นก็สิตื่นสวย นอนดึกแน่เนาะก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องจ้ะ นอนดึกตื่นสาย สวยเพิ่นก็ประมาณสองโมงนี่แหละพี่น้องแปดโมงเช้า สิเรียนช่วงเพิ่นเฮ็ดงานได้เพิ่นก็สิเฮ็ดงานเพิ่นว่า <laughs> ความคิดของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะเรียนว่าซั่นก็แม่นจ้ะพี่น้องหน้าที่ของเพิ่นก็คือเรียนนั่นล่ะ ก็ต่างคนต่างหน้าที่กันไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนของพันก็ทำงาน ส่วนนี้เพิ่นเรียนอยู่เพิ่นก็เหมือนเดิมพี่น้องจ๋าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะบ๊ายบายได้จ้ะต้องถักเปียให้เรียบร้อย ถ้าบ่ถักเปียอาจารย์เพิ่นก็สิว่าต้องถักให้เรียบร้อยอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋า ก็ถักให้นางสูงๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าแต่งตัวให้นักเรียนเนี่ยความสุขพี่น้องจ๋าความสุขของ ความสุขของอันครอบครัวเนาะพี่น้องจ๋าก็จะประมาณนี้จ้ะแต่งแล้วก็ พอเพิ่นก็สิไปส่งลงมันดึกแน่เนาะก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องจ๋า นอนดึกตื่นสายสวยเพิ่นก็ประมาณสองโมงนี่แหละพี่น้องแปดโมงเช้า แต่งตัวให้นักเรียนเนี่ยความสุขพี่น้องจ๋าความสุขของ ความสุขของอันครอบครัวเนาะพี่น้องจ๋าก็จะประมาณนี้จ้ะแต่งแล้วก็ พอเพิ่นก็สิไปส่งลง แปดโมงสุขทำทุกงานให้มีความสุขคือว่าล่ะพี่น้อง แนวใดดีแนวใดนี่เนาะ ความสุขเล็กๆของครอบครัวน้อยๆของเฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามากกับประมาณนี้ทุกนี่ถักสูงๆขึ้นแบบนี้แหละนี่ ติดโบสีแชมพูนี่ เป็นกฎของโรงเรียนเพิ่นนี่ค่ะจ้ะ ประมาณนี้แหละ เรียบเรียบร้อยแล้วนี่ถักสูงๆขึ้นแบบนี้แหละนี่ ติดโบสีแชมพูนี่ เป็นกฎของโรงเรียนเพิ่นนี่ค่ะจ้ะ ประมาณนี้แหละ เรียบเรียบร้อยแล้วไม่เดิมพี่น้องจ๋าคลิปหน้าพอกันนะ